สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพละศึกษาค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก อยู่นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนหัวข้อกันค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือสนุกกับการเล่นเกมค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็นความหมายการละเล่นพื้นเมืองค่ะ การละเล่นพื้นเมือง เป็นการละเล่นที่มีมาแต่โบราณ มักจะเล่นกันในท้องถิ่นตามฤดูหรือเทศกาลต่างๆ เพื่อความสนุกสนาน สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย ในส่วนในวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการละเล่นมาให้นักเรียนชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การละเล่นพื้นบ้านไทย สานใจสานรัก สวัสดีครับ วันนี้แกละจะมาชวนเพื่อนๆ เล่นการละเล่นพื้นบ้านไทยกันครับ แต่ก่อนจะเริ่ม เรามาทำความรู้จักกับการละเล่นพื้นบ้านไทยกันสักหน่อยดีกว่าครับ วิ่งเปี้ยวจะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่าย แต่ละฝ่ายจะมีเสาประจำทีมของตน เมื่อกรรมการให้สัญญาณ ผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะต้องวิ่งจากฝั่งตัวเองไปอ้อมเสาของฝั่งตรงข้าม แล้ววิ่งวนกลับมาส่งผ้าให้ผู้เล่นคนถัดไปของฝ่ายตัวเอง ระหว่างวิ่ง ทั้งสองฝ่ายจะต้องพยายามเอาผ้าที่ถืออยู่ในมือ แตะตัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ผู้เล่นฝ่ายไหนถูกแตะตัว ถือว่าฝ่ายนั้นแพ้ แต่ถ้าไม่มีฝ่ายใดแตะตัวฝ่ายตรงข้ามได้ หรือเกินเวลาที่กำหนด กรรมการก็จะตัดสินให้ทั้งสองฝ่ายเสมอกัน แล้วค่อยเริ่มเล่นใหม่ โดยลดระยะห่างระหว่างเสาลง จากนั้นก็ทำการแข่งขันจนกว่าจะได้ทีมที่ชนะครับ เคล็ดลับของการเล่นวิ่งเปี้ยวคือ การวางแผนในการจัดคนวิ่ง และวิธีการวิ่งครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ตัวอย่างเกมต่างๆที่คุณครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนอาจจะนำไปเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านก็ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังส่งงานคุณครูไม่ครบนะคะ ในเทอมแรกให้นักเรียนทยอยส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้ลงคะแนนให้ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูไม่ได้มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ แต่อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายคุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ